เราพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของภารกิจในการขึ้นไปสำรวจบนห้วงอวกาศนะคะ ที่เรียกว่ามีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องวันนี้เราจะไปดูความก้าวหน้าของจีนค่ะสำหรับโครงการที่จะขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์นะคะ ซึ่งทางนักวิทยาศาสตร์ก็มั่นใจค่ะสำหรับภารกิจในการที่จะขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์นะคะ โดยวางแผนที่จะส่งนักบินอวกาศขึ้นไปสำรวจบนพื้นผิวของดวงจันทร์ในอีก 7 ปีข้างหน้า หรือว่าภายในปี 2573 นี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจีนก็ไปได้ข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ จากยานปฏิบัติการฉางเอ๋อ 5 ที่ขึ้นไปบนดวงจันทร์แล้วก็ได้มีโอกาสเก็บตัวอย่างของเป็นหินแก้ว เป็นหินลูกปัดแก้วทรงกลมจากดวงจันทร์กลับมายังโลกค่ะ แล้วก็ได้มาศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยกัน จนกระทั่งพบว่าในหินนี้นะคะ เป็นหินที่มีน้ำเจือปนอยู่สกัดน้ำออกมาได้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความหวังที่ว่าน่าจะสามารถขึ้นไปตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ได้ เพราะว่ามีน้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยภารกิจสำคัญของการขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์นะคะ ก็เรียกว่ามีความก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับนักวิทยาศาสตร์ของจีนในครั้งนี้นะคะ โดยทางศาสตราจารย์หูเซินนักวิทยาศาสตร์แห่งสถาบันธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์ของสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนค่ะ เปิดเผยออกมานะคะ บอกว่าหลังจากที่ ดวงจันทร์เนี่ยในอดีตการนะคะ ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องจากการที่มีทั้งดาวหาง แล้วก็มีดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนนะคะ จนทำให้เกิดกลายเป็นหินลูกปัดแก้ว เนื่องจากว่าเวลาที่ดาวหางดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้พุ่งชนจากความร้อนสูงเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้มีการหลอมเป็นหินลูกปัดขนาดเล็กๆขึ้นมาด้วยค่ะ ทีนี้พอมีลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ที่มีอนุภาคมีประจุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอย่างไฮโดรเจนไอออนเข้าไปปะทะกับหินลูกแก้ว มาตลอดเวลาเป็นระยะเวลานานๆค่ะ สุดท้ายเนี่ยมันเกิดกลายเป็นโมเลกุลน้ำนะคะ หรือจะเรียกได้ว่าก็เป็นน้ำที่ได้มาจากลมสุริยะนั่นเอง ก็เกิดขึ้นจากการทำปฏิกิริยาของไฮโดรเจน จากแสงอาทิตย์กับออกซิเจน บนผิวของหินลูกปัดแก้วบนดวงจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นการไปสำรวจดวงจันทร์ในอนาคตค่ะ รวมถึงแนวคิดที่เราต้องการจะไปตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ในระยะยาวของมนุษย์อวกาศเนี่ยค่ะ แน่นอนนะคะ น้ำปัจจัยสำคัญของการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตก็เลยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก ถ้าสกัดออกมาจากดวงจันทร์ได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้การใช้ชีวิตบนห้วงอวกาศบนดวงจันทร์ก็ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งไม่เพียงแค่น้ำจะเอามาใช้ในการดื่มเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังสามารถนำมาเป็นส่วนประกอบของเชื้อเพลิงได้ด้วย ซึ่งหินลูกปัดแก้วบนดวงจันทร์ที่พบเนี่ยค่ะ แต่ละเม็ดนะคะ มีขนาดเล็กแล้วก็กักเก็บน้ำภายในเอาไว้น้อยมากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลองประเมินหินลูกปัดที่เรียกว่ามีจำนวนมหาศาลนะคะ บนดวงจันทร์ก็อาจจะทำให้เราได้ปริมาณน้ำบนดวงจันทร์ค่ะ มากถึง 270 ล้านล้านกิโลกรัมนะคะซึ่งจำนวนที่มากขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่ามากเพียงพอสำหรับการสกัดน้ำเนี่ยเอามาใช้ในการบริโภคในการขึ้นไปตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ได้ในอนาคตด้วยค่ะซึ่งการค้นพบครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ตัวอย่างดินหินของดวงจันทร์นะคะที่ก่อนหน้านี้ยานฉางเอ๋อ5ของจีนนะคะที่เขาไปปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์ตั้งแต่เมื่อปี 2563 แล้วก็มีโอกาสเก็บตัวอย่างของหินลูกปัดแก้วกลับมาด้วยนะคะจนทำให้มีการค้นพบประจุน้ำที่เกิดขึ้นจากหินลูกปัดที่ว่านี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะมีรายงานเพิ่มเติมด้วยบอกว่าจีนเองก็กำลังเตรียมที่จะขึ้นไปสร้างฐานปฏิบัติการบนดวงจันทร์ด้วยนะคะวิธีการก็คือเป็นการทดลองใช้พลทหารหุ่นยนต์แล้วก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงตัวอย่างเช่นการพิมพ์ภาพแบบ3มิตินั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ปัจจุบันนิยมใช้กันมากขึ้นเป็นการเปลี่ยนทรัพยากรจากแหล่งกำเนิดบนดวงจันทร์ค่ะให้กลายมาเป็นวัสดุก่อสร้างต่างๆนะคะเพื่อประกอบเป็นโครงสร้างของฐานปฏิบัติการบนดวงจันทร์นั่นเองทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดของศาสตราจารย์ติงเลี่ยหวินซึ่งเป็นศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหัวจงก็นำทีมเพื่อทำวิจัยเรื่องการสร้างฐานปฏิบัติการบนดวงจันทร์มาตั้งแต่ปี 2558 แล้วนะคะวิธีการก็คือว่าจะใช้แนวคิดของการผสมผสานการพิมพ์ภาพแบบ3มิติเข้ากับเทคนิคของการก่ออิฐเซาะร่องการทำเดือยแบบดั้งเดิมของจีนเนี่ยแหละค่ะด้วยการใช้ดินที่มีจากดวงจันทร์นะคะในการผลิตอิฐที่มีร่องแล้วก็มีเดือยจากนั้นก็ใช้หุ่นยนต์ประกอบโครงสร้างคล้ายๆกับการเล่นตัวต่อเลโก้ที่เราก็พบเห็นกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้การก่อสร้างสิ่งก่อสร้างนอกโลกนะคะแน่นอนว่ามันยากกว่าการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆในโลกมากมายหลายเท่าตัวต้องเผชิญกับความท้าทายหลายเรื่องด้วยกันนะคะเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่มีสภาวะสูญญากาศระดับสูงยิ่งยวดมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่ต่างกันมากแบบสุดขั้วเลยนะคะประมาณสัก300 ถึง 400 องศาเซลเซียสวิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิมเนี่ยจึงแทบจะไม่สามารถเอามาใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็ยังไม่สามารถรับประกันความเสถียรความแข็งแรงของโครงสร้างได้ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งเหตุผลก็คือว่าดวงจันทร์มักจะเกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้งมีรังสีคอสมิกสูงด้วยแถมยังมีลมสุริยะด้วยนะคะรวมถึงดวงจันทร์ก็ยังได้รับผลกระทบจากอุกกาบาตขนาดเล็กด้วยแถมพื้นผิวของดวงจันทร์เนี่ยมีสภาพภูมิประเทศที่เรียกว่าสลับซับซ้อนค่ะการก่อสร้างในแหล่งกำเนิดบนพื้นผิวดวงจันทร์จึงเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นการวิจัยตอนนี้เรียกว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองในสภาพแวดล้อมจำลองเท่านั้นและเนื่องจากดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงเพียงแค่1 ใน 6 ของโลกค่ะการจำลองการทดลองจึงทำได้ยากลำบากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอข้อมูลและผลลัพธ์จากการทดลองในสภาพแวดล้อมจำลองสุดขั้วเพิ่มเติมด้วยค่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่า การขึ้นไป สร้างปฏิบัติการสร้างฐานของมนุษย์อวกาศบนดวงจันทร์เนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่นะคะ ทีนี้มีความคืบหน้า จากทางหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะนายอูเว่ยเหรินในโครงการสำรวจดวงจันทร์ขององค์การอวกาศจีนนะคะ อูเว่ยเหรินได้เปิดเผยต่อทาง CCTV ของจีนนะคะบอกว่าตอนนี้จีนเรียกว่ากำลังรุดหน้าพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับภารกิจสำรวจดวงจันทร์ในขั้นที่ 4 นะคะแล้วก็เชื่อว่ามนุษย์อวกาศของจีนเนี่ยจะสามารถขึ้นไปเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์ได้ในปี 2573 หรือว่าในอีก 7 ปีข้างหน้านี้ได้อย่างแน่นอนค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะสัก 1 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติของจีนประกาศแผนการเริ่มโครงการสำรวจดวงจันทร์ 4 ขั้นด้วยกันรวมไปถึง 3 ภารกิจอวกาศที่ก็มีความเกี่ยวข้องกับทั้งยานฉางเอ๋อ 6 ฉางเอ๋อ 7 และก็ฉางเอ๋อ 8 ด้วยนะคะรวมไปถึงการตั้งสถานีวิจัยนานาชาติบนดวงจันทร์ด้วยค่ะซึ่งแผนการนี้ก็จะรวมไปถึงการปล่อยดาวเทียมถ่ายทอดช่วยเฉียว 2 นะคะในปี 2567 ด้วยก็เพื่อที่จะไปสนับสนุนภารกิจการสำรวจขั้วใต้ของดวงจันทร์นั่นเองรวมถึงการสำรวจด้านไกลของดวงจันทร์ด้วยนะคะแล้วก็ในปี 2571 เนี่ยจีนเขาก็จะปล่อยยานฉางเอ๋อ 8 ด้วยค่ะเพื่อไปสำรวจทรัพยากรแล้วก็ขึ้นไปทำการทดลองต่างๆอีกมากมายบนดวงจันทร์ด้วยค่ะ